สวัสดีครับทุกคนอยู่กับ KATIE STYLE นะครับ แต่ทุกคนอาจจะแปลกใจนิดนึงที่วันนี้อยู่กับผมแทนนะครับ เลือกเครื่องสำอางให้คุณแฟนนะครับ แบบว่าแก้ตัวคลิปที่แล้ว <laughs> รู้สึกว่าตอนนั้นผมไม่ค่อยรู้เรื่องเครื่องสำอางเยอะเท่าไหร่ครับแต่ตอนนี้ก็ได้เลือกไว้แล้วนะครับ แต่ว่าจะมาเซอร์ไพรส์คุณแฟนนะครับ คือเขาไม่รู้ว่าเรามาแล้วนะอะไรดูก่อนเดี๋ยวเราไปเข้าไปกันดีกว่า จ๊ะเอ๋
เอ้ย
<laughs>
มาทำไร
อันนี้เขาเลือกเครื่องสำอางให้ไงคะ
เออเราเลือกแล้วเลือกให้เสร็จยังคะเนี่ย
เลือกเสร็จแล้วค่ะ มาแต่งหน้ากันแล้ว
หรอ วันนี้อยากให้เขาแต่งหน้าแนวไหนน่าลุ้นจัง <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวก็ไปแต่งหน้าตามที่คุณแฟนเลือกเครื่องสำอางกันให้ค่ะนะคุณแฟนค่ะชิ้นแรกเป็นอะไรคะคุณแฟน
ชิ้นแรกน่าจะเป็น CC Cream ครับ
โอ้เป็น CC ครีมอันนี้นะคะรุ่นใหม่นะคน
โลโก้อะไรมันอ่านว่าอาติป่ะอาติหรืออาติอะ
อาตี
Professional
อาตี้นะทุกคนเป็นแป้งที่เราใช้ประจำนั่นเอง
Royal Beauty
นี่อันนี้สวยมากทุกคนเป็นอายแชโดว์ทาเปลือกตาสำเร็จรูปนั่นแหละอ่านว่าอะไร love แหละ
Love Sweet Eye Shadow
แน่นอนเพราะว่าวันนี้เราจะไปเดทกับคุณแฟน
ทำไม รูปกล่องมันกล่องดินสอเลยอะ
แปะ
เหมือนแบบว่าเด็กจะแต่งหน้านักเรียนแล้วก็เอากล่องดินสอไปแบบเพื่อแบบหลบครูอะไรเงี้ย
ค่ะ
ของ Things
อันนี้เป็นสีที่คุณแฟนเลือกให้เขาก่อนนะ ที่ได้ glitter โอ้โหแบบ อันเริ่มมาอีกแล้วนะคะทุกคน
ของ Cathy Doll
อันนี้เป็นดินสอเขียนคิ้วนะทุกคนนี่คุณแฟนเลือกให้แทนเป็นอายไลเนอร์นะทุกคนที่คุณแฟนเลือกให้แต่คุณแฟนเรียกไม่ถูกนะเห็นเปล่าอายไลเนอร์
ไม่อ่านชื่อดีกว่าเดี๋ยวเราโลโก้เขาเสีย
Artistry นะทุกคนเป็นลิปที่แบบเป็นลิปกลอสที่สวยมากสำหรับเราแต่มันคือ Touch My Lip นะคะทุกคนสีนี้นะ สีสองสวยมากสีสอง
My Lash Serum หรอ
<laughs> ใช่
หรอ
ใช่ใช่อันนี้เป็นเซรั่มบำรุงขนตานะทุกคนแสดงโอ้ยคุณแฟนเลือกชิ้นนี้ให้นะคะทุกคน แสดง เป็นอุปกรณ์นะ
ใช่วัยรุ่นทำอุปกรณ์
มันคือที่ดัดขนตานะทุกคนซึ่งมียางแถมมาให้ด้วยอันนี้ตัวกล่องมานะชิ้นต่อไปเป็น eyebrow นะอะไรต่ออะไรต่ออะไรต่อ
ต่อไปเป็นตัวนี้ครับ
เป็นอ่ะเอ้ยนี่เป็นน้ำแร่นะทุกคนโอ้คุณแฟนนี่เขารู้เก่งขึ้นนะเนี่ย คุณแฟนน่ารักมากเขาไม่ให้ชุดแป้งนะจบชุดแป้ง
ไม่ใช่ถึงอะไร
แต่งหน้าจะไม่เกิดในวันนี้ ลงไปในแป้งพับนะทุกคนบางคนก็ใช้มือเกี่ยก็ได้นะแต่ว่าเราถนัดแบบนี้ นี่โอ้โหแต้มไปเลยนะ
ชอบดูเป็นของ beauty blogger ของทางฝั่งของเกาหลีบางคนอะ แต่ว่าชื่อช่องเป็นชื่อภาษาเกาหลีอะแล้วเราไม่ได้เรียนมาตรงอยู่นะบางทีอ่านชื่อช่องไม่ออกไง
แบบ สมมติว่าถ้าเขาแต่งหน้าให้ต้ารอบหน้าต้าสนปะ
จะดีเหรอ
<laughs> เอา beauty blogger ไง
ตอนแรกเคยไปเช็คราคาเครื่องสำอางของที่แบบพวก beauty blogger ที่เกาหลีเขาใช้ก็แต่ละตัวเป็นพันขึ้นนะ
ใช่เราจะใช้แป้งพับนะคะ กดเลยนะ แล้วก็มาค่อยๆกดบนใบหน้าเราตืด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  เราทาหน้าเป็นที่เรียบร้อยเนาะอ่ะทาคอสักหน่อย เพราะว่าเมื่อกี้เราไม่ลงซีซีที่คออ่ะ รู้สึกเหนียวคอ เอาแค่แป้งก็พอแหละ ก็ต่อก็คือคิ้วถึกเขียนคิ้วปกติของเกดก็จะเป็น เห็นไหมทุกคน เป็นสามเหลี่ยมเหมือนเดิม เป็นคนไม่มีคิ้วต้องวาดหางคิ้วก่อนนะคะทุกคน ชัด ชัด อุ้ยเขียนเบี้ยว นี่นะคะทุกคน แล้วก็ปัดคิ้วแล้วนะ ประมาณนี้ก็เขียนตามรูปทรงคิ้วของตัวเองไปได้เลย อ้วน
คะ
ไม่ชวนเขาคุยเลย
อืม
คิดถึงเขาจริงไหมเนี่ย
<laughs> เออเห็นคุยกับคนดูอยู่ไงคะคุยกับคนดูไปก่อนนะ
แป้งปากค่ะสีที่เราจะลงเลยนะคะ คือเป็นสีตัวนี้นะทุกคน เห็นปะก็ลงเป็นสีแรกให้ทั่วเปลือกตานะทุกคน นี่
ทำไมถึงต้องลงเป็นสีแรกอ่ะ
ก็ ไม่งั้นเดี๋ยวเวลาพอลงสีอื่นไปอะสลับเกรดนะ เกรดคิดว่ามันไม่ค่อยเด่นอะแบบถ้าสมมติว่าสีน้ำตาลใช่ปะลงกับเบิกตาเราไปเลยอย่างเงี้ย มันก็จะกลายเป็นว่า อ้าวกลืนกับหนังตาไปเลยเพราะหนังตาเกรดก็แบบ ออกแบบครีมๆน้ำตาลน้ำตาลเนาะ เห็นไหมโอ้โห ขึ้นกล้องมาก สว่างวิงบงไว้ ใช้แปรงหัวเล็กมากกว่าเดิม นั่นคือจะเป็นแปรงหัวอันนี้นะคะ นี่ ซึ่งแล้วก็ค่อยๆเกลี่ยตรงเบ้าตานะ ถือ ตาเป็นหลัก เพราะว่า ไม่ค่อยเน้นหางตา เดี๋ยวเราจะไปเน้นหางตากันต่อที่หลังนะคะ แต่ว่าขอลงสี ตรงเปลือกตาตรงนี้ชั้นในให้มันเรียบร้อย ตัวนี้ อุ้ย เราจะใช้แปรงตัวนี้นะคะ ในการเกลี่ยหางตา ซึ่งสีตัวนี้ตึ๊ดๆโอเค แล้วก็มาปัดหางตานะคะ แล้วก็หางตา
อ๋อตอนนี้สีเริ่มเด่นขึ้นมาแล้ว
ขยี้ ใช่ค่ะ เกดจะเป็นคนที่แต่งตาใหญ่เนาะ เพราะว่าวันนี้เกดรู้สึกว่า เอ้ย พอมันมีอายไลเนอร์ก็เลยแบบแต่งตาใหญ่ๆไปเลย เดี๋ยวกรีดตาเดี๋ยวมันจะนี่เอง ปกติแล้วอะเวลาเราวาดเนาะ วาดจากเริ่มจากหางตาเนาะ โอเคค่ะ เราจะมาวาดอย่างนี้ วาดให้เฉียงขึ้นเนาะ เฉียงขึ้นนิดนึง เพราะว่าตา อยากให้แนวแบบดูสดใส ใช้สมาธินะคะทุกคน เต้า เป็นไงคะ ตาดูโตขึ้นไหม
อืม ดูโตขึ้นเลยค่ะ
ดูดิ จะมาวาด อุ้ย หางขึ้นสูงมากวัยรุ่น
องศาเริ่มไม่ได้เลยป่ะ
ใช่มันต้องให้พอๆกันอะ เฮ้ยแต่ในคลิปตรงกันอยู่นะ โอ้ยอันนี้ห่างตาเราลากยาวกว่าฝั่งนี้นะทุกคน sorry ไปสิ่งที่เราจะทาต่อไปก็คือลิปเราจะทาตัวนี้กันก่อนเนาะ ต้าทำอะไรอ่ะ ฮะ หนูทำอะไรกับคอมเขาเนี่ย <laughs> ทำอะไร มาแฮกคอมมา <laughs> ไม่มีความลับซะหน่อยแล้วก็ต่อไปก็คือจะอุ้ยมีไฟด้วยนะทุกคน แล้วก็ทาเคลือบ เราจะลงเซรั่มบำรุงขนตากันก่อนนะคะเกดจะปัดก่อนเนาะแล้วค่อยดัดขนตานะคะทุกคน ไปเราจะมาดัดขนตากันนะคะก็จะดัดขนตา
ตอนนี้มันรู้สึกยังไง
รู้สึกเสียวค่ะ อิจฉาผู้ชายขนตายาวกว่าผู้หญิงอะทำไมวะ ทฤษฎี ป้าเต้า
กรรมพันธุ์ค่ะ
เกี่ยวเหรอ จะปัดด้วย มาสคาร่า แล้วปกติหนูชอบไปเที่ยวกับใครบ้างอะ นอกจากเขาอะ
ก็ ถ้าเป็นเพื่อนนี่คือไม่ค่อยได้ไปเท่าไหร่เพื่อนก็ไปไม่ไกลมากแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะไปกินปิ้งย่างกันส่วนใหญ่
ตอนนี้ก็มาลงตัวนี้เพิ่มนิดนึงเนาะให้แบบ ประกงประกายเนาะทุกคน
มันจะดูวิ้งขึ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะอุ้ยแต่งตาแต่งเยอะรอบเนี้ยที่รักเลือก เยอะอยู่เพราะงั้นเกดจะใช้ให้คุ้มค่าที่สุดค่ะอันนี้ขออนุญาตใช้มือนะคะทุกคน นี่ เห็นปะ มันจะเรื่อยๆเรื่อยๆเห็นไหมทุกคนเห็นตาปะ ตาเกดจะเรื่อยๆมีอันนี้อีก เราจะเติมไปอีกเต็มเยอะนะคะรอบนี้เพราะว่า พื้นที่มีจำกัดต้องใช้การแตะ นี่ที่ราคาเป็นไงคะเครื่องสำอางที่หนูเลือกในคราวนี้
สวยมากเลยค่ะ
สวยจริงปะ
สวย
อุ้ยน่ารักค่ะแล้วก็ทีนี้เราก็จะมาเพิ่มความคิ้วอุ้ยเนาะ แล้วก็จะไปต่อด้วยสเปรย์น้ำแร่ซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะทุกคน มาเต้าอยากเห็นเขาฉีดปะเขากับเขาฉีดใส่บิวไงรู้ปะเขาฉีดใส่บิวเงี้ย
โอ้โหโอ้โห
<laughs> ถ้าฉีดสเปรย์แบบยิ่งใหญ่วุ้งวิงมาก โอเคค่ะ ก็ตอนนี้แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะทุกคน เอ้ยสวยเป้าตั้งสวยไหม
สวยค่ะ
เราจะไปที่ไหนนั้น คุณแฟนบอกไหม
ไม่บอกค่ะ
โอ้ยไม่บอกด้วย ก็ติดตามกันด้วยนะคะทุกคน นี่เราก็มาถึงที่แถววังหลังกันแล้วนะคะทุกคน ก็คือตอนนี้เราจะไปหาที่กินแล้วก็ที่เที่ยวกันนะคะ แบบว่าโอ้คนเยอะมากเลยวัยรุ่น นี่อยากกินอะไรไหม
ยังคิดไม่ออกเลยดูไปเรื่อยก่อนเนาะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะเดินไปดูอาหารกันนะคะทุกคน คนเยอะมากเลยนะคะทุกคนแบบโอ้ อยู่ที่ร้านอรไทยนะทุกคนที่ขึ้นชื่อของหลังศิริราชเนาะก็
ซูชิ
ใช่ก็คือแบบไม่ได้มานานแล้ว ควันขึ้นเลยอ่ะ ดูคนกินก่อน <laughs> กินเลยค่ะที่รักซื้อกลับบ้านเยอะมากนะคะทุกคนตอนนี้เราก็จะไปดูเสื้อผ้านะ คือแบบ คือร้านเสื้อผ้าก็เยอะมากนะทุกคนซึ่ง ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรดี สวยมากแล้วก็ตรงนี้ใกล้เคียงก็จะเป็นท่าวังหลังนะทุกคนเพื่อนั่งเรือไปเที่ยวกันต่อนะคะ สวยมาก ตอนนี้เรากำลังจะนั่งเรือข้ามฟากนะทุกคนไปไหนจ้าดาว ไปท่ามหาราชเนาะ
ใช่
นี่คือคนนะกำลังจะนั่งเรือข้ามฟากนะทุกคน จากท่าวังหลังนะตอนนี้เรามาถึงท่ามหาราชทุกคนโอ้แดดดีมากเลยวัยรุ่น เราจะมาทำบุญนะแต่ว่าคนอะน้อยมากเลยมันเย็นแล้วเนาะ ต้าเคยมาที่นี่ไหมคะวัดมหาธาตุ
เคยเฉียดมารอบนึงครับ
อ๋อแบบช่วงนี้เที่ยวกับแฟนก็จะแบบมาสายบุญนิดนึง เราจะมากราบสักการะกันนะคะตอนนี้เราก็มาอยู่ร้านโรตีคาเฟ่นะคะเนยชุ่มมากทุกคนเราสั่งตุ่มตามชีสมานะทุกคน เป็นโรตีชีสที่แบบ นุ่มมากหอมมากอร่อยมาก หนูกินไม่ได้เลย เต็มตัวบมยัง เอาโรตีกล้วยหอมโนเทลล่ามาเพิ่มนะคะทุกคนเราจะมาชิมอันที่สองกันนะทุกคนสั่งไป ไม่ร้อนนะเต้า มากินโรตีที่นี่นะทุกคนอร่อยมากจริงค่ะเราได้เที่ยวกับคุณแฟนไปที่เรียบร้อยนะคะก็คือไปท่าวังหลังกับท่ามหาราชสองที่แล้วก็ได้ไปเที่ยววัดแล้วก็กินของหวานแล้วก็ซื้อของกลับบ้านฝากคุณแม่ด้วยนะคะก็เอาเป็นว่ายังไงถ้าเราจะไปไหนก็พบกับรายการปัดแปลงได้เลยนะคะส่วนนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย